สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ เจอกันเช่นเคยนะคะหวยลาวพัฒนางวดวันที่ 14 เดือน 10 64 นะคะ หวยลาวพัฒนาสูตรนี้สูตร 2 สูตรเด่นรองนะคะ สูตร 2 สูตรเด่นรอง ก่อนที่จะไปรับชมงวดวันที่ 14 แอดก็จะมาสรุปงวดวันที่ 11 เดือน 10 64 ให้รับชมกันก่อนนะคะ งวดวันที่ 11 เดือน 10 งวดล่าสุดที่ผ่านมาก็เข้าทั้งหมด 2 สูตรนะคะ เข้าบนเข้าล่างเข้า 2 สูตรนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมงวดวันที่ 14 แอดจะมาสรุปงวดวันที่ 11 กันก่อนนะคะ เข้าหวยลาวพัฒนางวดวันที่ 10 งวดวันที่ 11 เดือน 10 64 หวยลาวพัฒนาสูตรเด่นรองนะคะ 2 ตัวบนล่างเด่น 5 เด่น 9 รอง 3 นะคะสำหรับชุดเด่นนะคะ เลขที่ออกนะคะ 695 339 695 339 ชุด 6 ตัว 3 ตัวนะคะ 339 2 ตัวบน 39 2 ตัวล่าง 53 นะคะ 2 ตัวล่างชุด 6 ตัวนะคะ ชุด 6 ชุด 4 ตัวเนาะ 2 ตัวล่างชุด 4 ตัวออก 53 ส่วน 2 ตัวล่างชุด 6 ตัว 69 นะคะ 2 ตัวล่างชุด 6 ตัว 69 ของเรานะคะเข้าเด่นนะคะ เด่น 5 รอง 3 ก็เข้าทั้ง 5 ทั้ง 3 เลยเนาะ เราก็เข้า 53 ตรงๆนะคะ เข้า 53 ล่างตรงๆนะคะ 53 ล่างตรงๆ แล้วก็เข้า 93 นะคะ 93 เข้าตัวกลับนะคะ 9339 บนนะคะ เข้าตัวกลับเนาะ ส่วน 96 ก็เข้าตัวกลับ 69 ล่างชุด 6 ตัวนะคะ 6996 นะคะ ส่วนเข้าตรงๆก็คือ 353 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูงวดเดี๋ยวมาดูสูตรเม็ดเดียวกันอีกนะคะ สูตรนี้สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ หวยลาวงวดวันที่ 11 เดือน 10 นะคะ สูตรเม็ดเดียว เด่น6เด่น 6 วิ่งรูด 8 กับ 6 นะคะ เด่น 6 วิ่งรูด 8 กับ 6 ของเราก็เข้าตรงๆนะคะ เข้า 69 นะคะ เด่น 6 เด่น6วิ่งรูด6กับ8เด่น6แล้วก็เข้าวิ่งรูดนะคะ6 6 9เข้าตรงๆนะคะสำหรับ งวดวันที่11นะคะเข้าล่างนะคะเข้าล่างชุด6ตัว69ตรงๆนะคะ แล้วก็เข้าเด่น วิ่งรูด6นะคะ สรุปแล้วงวดวันที่11ก็เข้าทั้งหมด2สูตรนะคะเดี๋ยวเรามาตามต่องวดวันที่14กันนะคะ สรุปแล้วก็เข้าเนาะ งวดวันที่11ก็เข้า2สูตรสูตรเด่นรองแล้วก็สูตรเม็ดเดียวนะคะเดี๋ยวเรามาตามต่องวดวันที่14นะคะ14เดือน10หวยลาวพัฒนานะคะเด่นรองนะคะสูตรนี้สูตรเด่นรองนะคะ งวดวันที่14ตามต่อกันเลยนะคะเด่นนะคะ เด่น6เด่น5นะคะเด่น6เด่น5รอง9นะคะเด่น6เด่น5รอง9นะคะ เด่น6 6 0 6 1 6 3 6 5นะคะ เด่น5 5 1 5 4 5 7นะคะ58รองนะคะรอง9นะคะ90 91 92 98นะคะ กำลังวันนะคะ <coughs> กำลังวันเราก็มี0 1 3 6 5 9นะคะ0 1 3 6 5 9 0 1 3 6 5 9นะคะกำลังวันนะคะ แนวทางงวดวันที่14เดือน10 64หวยลาวพัฒนาเด่น6เด่น5รอง9นะคะเด่น6 6 0 6 1 6 3 6 5เด่น5 5 1 5 4 5 7 5 8รอง9 9 0 9 1 9 2 9 8นะคะ ส่วนกำลังวัน0 1 3 6 5 9 0 1 3 6 5 9นะคะ ครบแล้วนะคะสำหรับงวดวันที่14นะคะสูตรเด่นรองนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะขอย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะก็ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่าทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจ FC แอดมินนะคะ ใครชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านโชคดีทุกท่านนะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับงวดวันที่11นะคะก็เข้าทั้งหมด2สูตรเนาะ สูตรเด่นสูตรเด่นรองแล้วก็ สูตรเม็ดเดียวนะคะเข้าบนเข้าล่างนะคะ เข้าบนเข้าล่าง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านโชคดีทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ โชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ